สวัสดีค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆพลังงานนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ หรือตั้งใจเข้ามาดูนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลย เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างมากเลยนะคะ วันนี้ขอมาทำคลิป ใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะ อืม ภายในเดือนนี้นะ ก่อนสิ้นเดือนเนี้ย ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ แล้วก็จักรวาลมีสิ่งใดที่จะมอบให้เราเนาะ อืม ขอพลังงานดีๆเนาะ ขอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านนะคะ ขออนุญาตให้อาจารย์ได้ <coughs> บอกสิ่งที่ทุกคนควรรู้ สิ่งที่จักรวาลส่งมาให้คุณนะตอนนี้นะคะ ภายในสิ้นเดือนนี้เนาะ จะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณเนาะ คลิปเป็นแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก็เลย ที่ต้องบอกตลอดนะคือการเชื่อ เชื่อและศรัทธาในคุณงามความดีของตัวเองนะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ มีความคิดที่ดีเจตนาดีนะคะ อยู่กับปัจจุบัน สำคัญสุดคืออยู่กับปัจจุบันนะคะ อดีต มันผ่านไปแล้ว อนาคตมันยังมาไม่ถึง แล้วไม่ต้องไปกังวล ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันตลอด โฟกัสในสิ่งที่เราทำนะคะ อนาคตไม่ต้องกังวลเลยจ้ะ มันก็คือสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนี้แหละค่ะ โลกภายในสะท้อนโลกภายนอกเสมอนะคะ ถ้าโลกภายนอกเรายัง อยู่ในสถานการณ์ยากลำบากอยู่ตลอดเวลา แสดงว่าโลกภายในของเราอ่ะยังมีความกังวล ความเครียด ความรู้สึกอึดอัดโหยหา ความขาดแคลนอยู่เนาะก็มาปรับที่โลกภายในตัวเองเนาะ ค่อยๆทำไป ค่อยๆฝึกไป เรียนรู้ไปด้วยกัน อาจารย์ก็กำลังเติบโตทางนี้ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ มีอะไรก็สามารถปรึกษา ส่วนตัวได้เนาะ ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ทั้งทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็เปิดไพ่ให้นะคะ อืม ปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยจ้า ยินดีจ้า โอเคค่ะ โอมนะศิวายะ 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 จักรวาลมีเรื่องใดจะส่งสารมาให้ทุกๆพลังงานที่ผ่านมาชมคลิปนี้ ภายในเดือนนี้นะคะ ไม่รู้ล่ะ คุณเจอเดือนไหนก็คือเดือนนั้นแหละนะคะ โอมนะศิวายะ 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 อืม ใครหลายคนนะคะ ยังมีความกังวล อยู่ในความกังวลความเครียด แล้วก็ รู้สึก เหมือนโปรเจกต์หรืองานที่คุณกำลัง ทำอยู่อ่ะ ถืออยู่ในมือเนี่ย มันมี เขาเรียกว่าอะไร มันมีคู่แข่งเยอะ มัน มันท้าทายคุณมากเลย แล้วคุณก็กำลังไฟท์กับสิ่งสิ่งนี้อยู่ ด้วยการกำลังหาที่ปรึกษา หรือ มองหาคนที่จะปรึกษาหารือในการที่จะ เออ มา มาทำให้เราสามารถ ผ่าน อ่า เขาเรียกว่าอะไรการแข่งขัน หรือ อืม สถานการณ์ยากลำบากนะคะ ในการที่จะไฟท์สิ่งเหล่านี้ให้มันไปถึงจุดเป้าหมายของเรานะคะ แต่คุณ คุณจะเจอคนที่จะมา อ่า ช่วยแนะนำไกด์ไลน์เป็นที่ปรึกษาใน ในสิ่งที่คุณต้องการหาความรู้เรื่องนี้เนาะ ใครหลายคนกำลังกังวลใจว่าตัวเองจะทำได้ไหม เพราะว่าคู่แข่งใน ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันเยอะแยะมากมายนะคะ คุณก็เลยกังวลอยู่ แต่คุณอ่ะจะเจอคนที่จะมาให้ความ ให้ความรู้ คำแนะนำ คำปรึกษาที่มันตรงกับสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่แน่นอนค่ะ จะได้เจอนะคะ โอ้ เห็นไหม ได้เจอค่ะ แล้วประสบความสำเร็จด้วยนะ เดี๋ยววิธีการขึ้นมาหกไม้แสดงว่าคุณอ่ะ อย่ากังวลใจนะคะ โลกภายนอกสะท้อนโลกภายในเสมอเห็นไหมอาจารย์บอกนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ คู่แข่งเยอะขนาดไหน คุณก็ไม่ต้องสนใจคู่แข่งนะ แต่ให้คุณกลับมาสนใจที่ตัวเองนะคะ อ่า laser focus สนใจที่ตัวเอง แล้วก็ มองหาคนที่ใคร หลายๆคนอ่ะเจอแล้ว และจงเชื่อมั่นนะคะ ใน ใน ในคน ในคนคนนั้นที่จะนำพา อ่า เราไปถึง ถึงเป้าหมายได้นะคะ เราเชื่อมั่นในองค์ความรู้ที่เขาต่อยอดมาให้เราอะไรแบบเนี้ย เออ ให้เชื่อ ถ้าเกิดว่าเราแบบ เออ เราอาจจะไปเทคคอร์สอะเนาะ แต่เรามีความค้านในใจกับสิ่งที่เขาสอนอะ เราอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเนาะ อืม เราต้องทำตัวเป็นน้ำ ครึ่งแก้ว หรือเทน้ำในแก้วทิ้งเลย แล้วไปเอาความรู้ใหม่ๆนะคะ เพื่อที่เราอะสามารถอะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วไปข้างหน้าได้ แสดงว่าถ้าเรายังอยู่ที่เดิมอะ เรายัง เรายังทำสิ่งเดิมๆอยู่ ก็แล้วมันยังไม่เปลี่ยนแปลง ก็แสดงว่าเราอะต้อง ต้อง ต้องเช้นตัวเองนะ เพราะคือต้องเปลี่ยนแปลงไปเลย ต้องเทของเก่าออกหมดเลยนะคะ แล้วไปรับเอาความรู้ใหม่ๆ เพราะว่าโลกมันวิวัฒนาการขึ้นเยอะเลยเนาะ มัน มันมีหลาย มันมีความรู้องค์ความรู้ต่างๆมากมายเข้ามา แต่ถ้าเรายังยึดติดสิ่งเดิมๆอยู่ แต่เรายังอยากได้สิ่งใหม่อะ ที่มันดีกว่าเดิมอะ แต่เราไม่ยอมทิ้ง ยังยึดมั่นถือมั่นกับของเก่าของเราอยู่อะ มันก็จะไม่สามารถทำให้เราอะเติบโตแล้วไปต่อได้เนาะ ก็ อย่ากังวลเนาะ ไม่ต้องโฟกัสคู่แข่งเนาะ ไม่ต้องโฟกัสกับปัญหารอบด้าน อ่า บางคนมันไปโฟกัสแต่ว่า เออ มันไม่ได้หรอก มันยาก มันนั่นนู้นมันอย่างนี้ คือโฟกัสกับปัญหารอบด้านอะแต่เราอะไม่ไปโฟกัสกับเป้าหมายของเรา เราเปลี่ยนโฟกัสเนาะ เปลี่ยนโฟกัสไปเป็นโฟกัสกับเป้าหมายของเรา แล้วเราจะเจอโอกาสที่จักรวาลส่งมาให้นะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ มันแค่ความคิดของคุณนะ อ่า แค่นั้นเองนะคะ ฉะนั้นแค่เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลยเนาะ วันนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจริงๆ เราต้องเปลี่ยนจริงๆนะ ก็คือเปลี่ยนเลย อะไรเดิมๆที่เราเคยทำไม่ต้องทำ ถ้ามันไม่ มันยังไม่ มันไม่ทำให้เราประสบผลสำเร็จใน ในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็เปลี่ยนมัน แค่นั้นเองค่ะ ไม่ยากเนาะ ไม่ยาก แล้วก็บางทีเราติดอยู่กับความคิดเดิมๆ ติดอยู่กับอดีต นะ อดีตมันผ่านไปแล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องกังวลถึงปัจจุ ถึงอนาคต เออ ไม่ต้องกังวลถึงอนาคต แต่ให้เราอยู่กับปัจจุบัน ทำในสิ่งที่เราทำได้ ทำในสิ่งที่มันตรงและสอดคล้องกับ จุดประสงค์เป้าหมายที่เราอยากจะ ทำให้มันสำเร็จเนาะ แค่นั้นเองแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเป็น The Victory Card อย่างแน่นอนนะคะ เห็นไหม ให้เรานิ่งๆ เวลาที่เรากังวลสับสนหรือ อ่า รู้สึก ว้าวุ่นใจอะนะ ให้เรานิ่งๆ มีสติ เรียนรู้ เรียนรู้อย่างจริงจังเนาะ เรียนรู้อย่างจริงจัง นิ่งๆ มีสตินะ เพราะว่าพอเรานิ่ง เรามีสมาธิ ปัญญาเราจะเกิด เราจะค่อยๆ อ่า คิดไอเดีย หรือ เราจะได้ยินเสียงภายในของเราอ่ะ ไม่ เสียงภายในของเรา เขา เราจะได้ยินเขามากขึ้น แต่ถ้าเราอ่ะ ไม่เงียบ ไม่ฟัง เราจะไม่ได้ยินเสียงที่เขาจะบอกให้เรา เราจะนำทางให้เราไปถูกทางนะคะ ฉะนั้นนิ่งๆ มีสติ หายใจเข้า เวลาที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นสถานการณ์ยากลำบากแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันตื่นเต้นมาก ให้เราหายใจเข้าลึกๆ การหายใจสักหน่อยนะ นับหนึ่งถึงยี่สิบ หายใจออก สักสามครั้ง เดี๋ยวเราจะมีสติกลับมาอยู่ที่ตัวเอง แล้วเราจะได้ยินเสียงภายในของเราที่เราจะไปต่อ แบบไหนยังไงเนาะ นะ มีสตินิ่งๆนะ เพราะยังไงคุณก็สำเร็จนะ เพราะมันเป็นแค่ความคิดเห็นไหม เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเห็นไหม มันมาถึงเวลาที่คุณต้อง เปลี่ยนแปลงละ อืม เวลาของคุณละ ที่คุณมันเป็นวัฏจักรของคุณ มันเป็นช่วงเวลาของคุณเลย เอาเรียกว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนตอนนี้ จะไปเปลี่ยนตอนไหน เปลี่ยนตอนนี้คือดีที่สุด เปลี่ยนตัวเองนะคะ เคยทำอะไรที่มันเป็น แล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์ใน ที่ดีกว่าเดิม มากกว่าเดิม หรือสิ่งที่ตรงใจเรา ก็แค่เปลี่ยนตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จพบชัยชนะอย่างแน่นอนค่ะ อย่างแน่นอนเลยค่ะ อย่างแน่นอนเลยนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ให้กำลังใจเอาใจช่วยนะคะ ขออีกใบหนึ่ง น่า แล้วคุณจะสามารถตั้งตัวได้ ใครที่อยากสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งตัวนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็สามารถตั้งตัวได้มีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ ดีใจกับทุกคนที่เจอคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ อุปสรรคคือพลังแห่งความสำเร็จนะคะ ไม่มีเส้นทางไหนที่ไม่มีอุปสรรคนะคะ แต่อุปสรรคคือพลังแห่งความสำเร็จนะคะ ยินดีด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ